Health Focus
สวัสดีครับ Health Focus เจาะลึกเรื่องราวสุขภาพและความงามแบบวันต่อวันในช่วงข่าวภาคเที่ยงกับผมนายแพทย์โกศินทร์แจ่มเพชรรัตน์ครับ การแก้ปัญหาผิวที่หย่อนคล้อยบริเวณใบหน้าและลำตัวด้วยคลื่นวิทยุ ซึ่งได้รับความนิยมไปทั่วโลกจากอดีตถึงปัจจุบัน ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคลื่นวิทยุต้นตำรับที่วงการแพทย์ยอมรับเป็นอย่างไรไปโฟกัสกันเลยครับ
Health Focus.
เทคโนโลยีคลื่นความถี่วิทยุแบบพิเศษ Capactive Monopolar Coupled Radio Frequency ที่เหนียวทำให้เกิดความร้อนกับผิวชั้นในที่ลึก กระตุ้นให้คอลลาเจนเกิดการกระชับตัว และเร่งการสร้างคอลลาเจนใหม่ โดยผิวจะค่อยๆ สร้างคอลลาเจนอย่างต่อเนื่อง จนถึงเดือนที่ หก ซึ่งเทคโนโลยีนี้ได้รับการพิสูจน์มาแล้วทั่วโลกว่าได้มาตรฐานและปลอดภัย ด้วยระยะเวลาที่ยาวนาน และเป็น original ของเทคโนโลยีการยกกระชับอย่างได้ผล ซึ่งการกระชับตัวของโครงสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิว ช่วยให้สภาพผิวดีขึ้น จนคุณสัมผัสได้ถึงผิวที่เนียนเรียบยกกระชับได้อีกครั้ง ความหย่อนคล้อยของผิวบริเวณแก้ม ขากรรไกรและใต้คาง ยกกระชับและเข้ารูปมากขึ้น ริ้วรอยรอบดวงตา รอบริมฝีปากและหน้าผากดูจางลง ร่องแก้มดูตื้นขึ้น โดยการรักษาเพียงแค่ครั้งเดียวอีกด้วย
Health Focus.
และนี่คืออีกหนึ่งนวัตกรรมของวงการแพทย์ที่ช่วยแก้ปัญหาได้ หากเราเข้าใจและรู้จักเลือกใช้อย่างถูกวิธีครับ และคุณผู้ชมเองสามารถเป็นส่วนหนึ่งโดยร่วมแชร์ประสบการณ์ด้านสุขภาพและความงามกับเราได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สกินดอร์เวชสำอางชั้นนำจากประเทศสเปน ฮอตไลน์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด